รายินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ f l o t กี้ Channel นะ วันนี้ผมก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ Minecraft นะครับกด play ไปเลย นี่ครับเซิร์ฟนี้ฮะให้พิมพ์ตามผมนะครับ เอ่อ P L A Y จุด N E T H E R แล้วก็ G A M E S นะครับ แค่นี้แล้วก็ R เดี๋ยวเดี๋ยวถูกไหมวะ O R G นะครับ แค่นี้ นะฮะ ก็ที่เหลือก็เป็นมินิเกม มินิเกม แค่นี้ ที่ผมตั้งนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปในเซิร์ฟดูเลยนะครับ ว่ามีอะไรให้เล่นบ้างนะครับ <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวรอมันโหลดเข้าไปในเซิร์ฟเลยนะครับ อ่าก็ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการสมัครแบบเดิมๆนะครับ นี่เป็น part แรกนะครับ ก็จะหาหลาย part หน่อยนะ เอ่อพอเราเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะเดินไปไหนไม่ได้นะไอ้คุณ อ่า ไม่ต้องทับอะไรนะครับ ให้คุณใส่รหัสไปเลยหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอ่านะฮะ แค่นี้ก็ได้ แต่ยังไม่จบนะครับ มันให้ยืนยันหน้าอีกครั้งนะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามนี่แค่นี้ครับ มันให้ยืนยันแค่นี้นะครับ แล้วก็มันจะขึ้นเขียวๆนะครับ แล้วก็แปลว่าเราสามารถไปได้แล้วนะครับ นี่ไง เห็นหรือยัง เห็นหรือยังครับ อืมเป็นอะไรที่โหดมากครับบางคนก็จะรู้แล้วนะครับทุกนี้เป็นอะไรที่หาง่ายมากครับ อันนี้ก็เป็น Murder Mystery นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรวะ King เหรอ แล้วก็นี่ ที เอ็น ที Run วิ่งเหรอ เออระเบิด วิ่งอะไรอะวิ่งระเบิดโอ้วิ่งหนีระเบิด Cap to the Farm อ๋อ ไอ้นั่นอะมินิเกม เออช่างมาแหละจำไม่ได้อะโอ้โหมันด้วยแหละนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Creative หรือสร้างบ้านอะไร แล้วก็ Skywars ก็อ่า Bed Wars อะไรวะ อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยว Micro Battle เหรอไอ้ช่างมันอะ Team Deathmatch ก็จะไปเล่น Skywars เพราะ Bed Wars เดี๋ยวคลิปมันจะยาวอ่ะ มันก็เลย เดี๋ยวผม test โล test ให้ตักตานะครับ อ่านะฮะ ก็แหลกเลย นะ โอเคแหลกแหลก <coughs> ถ้ามีเสียงรบกวนประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เออ เข้ามา มันก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ พอคุณโอ้เกือบตกไป อ่านะให้คุณเดินตรงไปเลย เดิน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 ไปเดินไปเดินไปนี่ไงห้องว่างพอดีเลย เปิดเปิดกล่องเปิดกล่องเย่เย่เย่ อ๋อเตียงนอนนี่เขาไว้ออกครับ แต่ผมจะไม่ออกเด็ดขาดนะฮะ เดี๋ยวรอเวลาเริ่มก่อนนะฮะเนี่ยดีด้านล่างอ่ะนี่เนี่ยเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยเวลา นะครับ ทุกคนอาจจะรู้นะมันก็จะขึ้นเป็นปกตินะครับทุกเซิร์ฟนะครับ อ่า <coughs> The game start in อ่าสิบเจ็ดสิบหกสิบห้า บาร์คิลเลอร์ ผม หนึ่ง หนึ่งไปก่อน หนึ่งไปก่อนนะครับก็ได้แล้วเกมเริ่มไฟ ไปแล้วครับดูแล้วอ่าอยู่จุดนี้นะฮะ ก็ยึดมาเลยนะครับ เอ้าไปกดอะไรเนี่ยดู กดมาเอาของมา เอามายึดยึดยึดมันมีอะไรจะให้ ยึดมายึดมาให้หมดจ้ะ โอ้ยแมปไม่โหลดว่ะ เอ้ยแมปมันคอมเลย โอ้โห โคตรจะเหมือน นะครับ เดี๋ยว เก็บของมา เก็บแต้มนะครับ เขาว่างั้น วางบล็อกไปให้แมปมันโหลด โอ้ยมันยิงหาอะไรของมันวะ เปี่ยงโอ้ยเกือบตายเกือบตาย โอ้ย โอ้ยตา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 ย เกือบตายอ่ะโอ้ยิงแรงมาก น้อยบางอ่านทำเสพ ทำเสพมากนะ ได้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  ตายโว้ ดูเว้ย เก็บของได้ยังวะ เดี๋ยวถ้ามันต่อเดี๋ยวมันติดแท็บผมแน่ เฮ้ย ให้มันรู้สึกอย่างว่าอีหยังเป็นบ่ได้ ฟุบมาแล้วครับงานนี้โอ้โหกระโดดกระโดดครับฟับครับไม่โดนครับโอ้โหโอ้โหครับกระโดดแบบดิจิทัลนะโอ้โห เหลือนกระสุนนะ อายุบเบยเฮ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 ยอายุบเบยอายุบเบยเอ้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 ยไม่โดนครับไม่โดนครับโอ้โห ไม่โดนครับไม่โดนครับไม่โดนระงับครับเฟซบุ๊กละลายครับโอ้ ไม่โดนครับเรียบร้อยครับงานนี้ยิงให้เบิ้ลศูนย์ครับโอ้ยโอ้ยโดนแล้วก็โดนแล้วโดนแล้วผมยอมไป มาดิโดใครกลัวโดเอ้ย อายุปึ๊บปืย เอาดิแหละอาจุ๊บปืยกระโดดกระโดด โอ้โหมีการละเลียนนิดหน่อยนะครับ มาแล้ว โอ้ยแพ้ โอ้ no อ่านะครับอืมมันมันมัน อืมนะครับเดี๋ยวผมขอลองอีกสักตานะมันนกนี่ โอ้โหเกมเริ่มซะแล้วเอาอันนี้ก็ได้ดู ไม่งอไม่งอ เอาเกมเริ่มมาเด หนึ่งนาทีเริ่มโอ้โห งานนี้รอไปนั่งเล่นพางมาอย่างดี เดี๋ยวคิวเซิร์ฟเวอร์ไปก่อน เออเอาออกไปก่อนอะเวลาออกนี่ไม่ lag เลยอะ โอ้เวลาเข้ามานี่เป็นอะไรที่ lag มาก แล้วก็ โอ้ย เซิร์ฟเวอร์เริ่มแล้วอ่ะ เอา เอา tower ไปเลยอ่ะโอ้ย ด่านเดิมแยะโอ้โห เอ้ยเดี๋ยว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  ก็ด่านคอมนี่เว้ย มันอ่ะผมชอบด่านแบบคอมอ่ะโอ้โห โคตรหนุกเลยนะครับ เหลือคนเดียวเข้ามา เข้ามาเลยเข้ามาเลย นั่นไง เข้ามาแล้วทำไมเวลาไม่ลดวะ อู้ น่าเบื่อ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะจบคลิปไปนะครับอืม เออ ประเด็นรอยมันเข้าไปเอ้ยรอยมัน อะไรวะ รอยมัน หมด เวลานะครับอืม เฮ้ยเดินได้เหรอ อ่านะครับเงียบไปแป๊บนึงครับเมื่อกี้นะฮะโอ้โห มาแล้วอืมเก็บของมาเก็บของมา ของดีไม่มีราคานะครับอ่าเพราะมันเกมนะครับมันมีราคาได้นะครับถ้าเอาไปขายนะ โอเค โอ้โหของดีครับงานนี้จัดว่าโหดครับ หมอเอามาเพื่ออะไรเก็บเก็บไปก่อน นะเก็บแต้มเก็บแต้ม เฮ้ยแล้วมันมีอะไร ก็ใส่ไปดิดู เออเอาใส่ของโหดไป ผมไม่เอาอะของเฮยๆอะ ไอชูแอป เก็บแต้มเก็บแต้ม โอ้โหขุดดิฮะรออะไรนี่เอาของออกมา เอาชุดเพชรมา โอ้ no อย่างนี้ก็สู้ผมยากนะครับถ้าเป็นคนอื่นนะ สู้อาจจะยากหน่อยนะครับ เอ้ย restart โอ้ไม่หนุกเลยอ่ะโอ้โหได้อุตส่าห์ได้ของดี โอ้โหเดี๋ยว เน็ตฮัท restarted กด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  ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณมากที่รับชมอย่าลาก่อนสวัสดีครับ อย่าลืมกดทืบไลค์คลิปนี้ด้วย